มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ยินดีต้อนรับสู่เมิร์จแลนด์
สร้างเมืองใหญ่
Double 4 ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
Double
2 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 5 สร้างแลนด์มาร์ค
Double
2 5 ตาฉันแล้ว 5 สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้ ขยายสองแพร่งสำเร็จ
5 ขึ้นรถไฟใต้ดิน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
Double
12 สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
Double
12 สร้างแลนด์มาร์ค ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน